สนับสนุนโดยใหม่ Sun Anti-Age จาก Eucerin
เอาละค่ะจาก กลอนของนายกรัฐมนตรีใน Facebook ของพี่ฟองสนานจามอนจันทร์นักสื่อสารมวลชนรุ่นครูบาอาจารย์ของเราและโด่งดังเบอร์หนึ่งเลยก็ให้รางวัลให้คะแนนค่ะ
ครับ
ตรวจการบ้านแล้วนะคะคุณฟองสนานบอก วันนี้สุนทรตู่วาดลวดลายกวีลือรู้แล้งแหล่งไทยสัมผัสในใช้ได้แต่สัมผัสนอกไม่เต็มที่ไม่ผ่านคงรีบตรวจการบ้านแล้วนะความตั้งใจเต็มสิบฟองสนานให้ สิบจุดห้า
<laughs> ความตั้งใจนะแต่สัมผัสไม่ค่อยเท่าไหร่
สัมผัสในเต็มสิบให้เจ็ด
แต่สัมผัสใจไง
สัมผัสใจฟองสนานโดนไปเต็มๆอ่ะ
สัมผัสในได้สัมผัสใจยิ่งกว่า
ใช่สัมผัสในเต็มสิบคุณพี่ฟองสนานให้เจ็ดสัมผัสนอกเต็มสิบคุณพี่ฟองสนานให้ สองจุดห้า แต่ว่าความตั้งใจเต็มสิบให้ สิบจุดห้า
โอ
เออ้ฉันก็เพิ่งจะเห็นเนี่ยแม่ยกตัวจริงสงสัยจะเป็นคนแรกอะที่ไปตอบคำถามเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยนะคะเรื่องไทยสหรัฐเนี่ยนะคะ
ครับ
ทางด้านรัฐมนตรีดอนปรมัตถ์วินัยบอกว่าการที่นายกไทยจะบินไปหาคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะเลื่อนออกไปนะคะแล้วก็มีทางด้านของอีกซีกหนึ่งอ่ะนักนักเคลื่อนไหวอีกซีกหนึ่งก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเขาไม่เห็นด้วยเลยที่คุณโดนัลด์ทรัมป์จะมาพบกับนายกไทยเพราะว่า
อืม
นายกไทยไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ฮะ
นะคะแล้วบอกว่าต้องรอทั้งสองฝ่าย จะพบกันก่อนเนี่ยจะรอสองฝ่ายเนี่ยเอ่อเข้ากันกำหนดชัดเจนกันนะคะต้องเลื่อนออกไปก่อนและประเด็นคือคืนนี้จะมีการรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ของอเมริกา แล้วเป็นสถานการณ์ที่เราเนี่ยอยู่ในชุดล่อแหลมจุดล่อแหลมมากการจัดอันดับของเราจะดีขึ้นหรือไม่คืนนี้แต่เขามั่นใจว่าดีขึ้น
ครับ สามทุ่มฮะ ตามเวลาบ้านเรา
นะคะ ส่วนบิ๊กป้อมบอกว่าความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยทุกด้านทั้งการศึกษากำลังพลยุทโธปกรณ์นะคะแล้วก็มีเสียงวิจารณ์ว่านายกจะไปพบกับคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะไปช้อปปิ้งอาวุธใช่หรือไม่บอกไม่เกี่ยวกันเลยถามว่าทำไมซื้อของจีนบ่อย เออบิ๊กป้อมตอบงี้นะคะบอกว่าสหรัฐคงรู้ว่าไทยไม่มีปัญญาซื้อ <laughs> คือไม่มีสตางค์ไปซื้อของแพงอ่ะ
เหรอ โอ้
แต่ถ้าเราแต่ถ้าให้ความช่วยเหลือเราก็จะดูว่าช่วยอะไรได้บ้าง
ครับ
แต่ถ้าอะไรเนี่ยที่มันจะเป็นจะต้องซื้อกับอเมริกาต้องซื้อครบถ้วนเป็นฝูงมีเงื่อนไขอะไรอะไรจำเป็นก็ซื้อคือไม่ใช่ว่าซื้อแต่จีนตะบี้ตะบันนะคะแล้วก็บอกว่าส่วนเรื่อง
ครับ
Trip Report คืนนี้มั่นใจว่าจะออกมาดีเพราะเราทำมาดีด้วยกันตลอดค่ะเอาละค่ะ
ครับ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็พูดถึงประเด็นการเมืองกรณีที่มีกลุ่มการเมืองไปยื่นเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากฎหมายการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติและกฎหมายกำหนดแผนและขั้นตอนการปฏิรูปขัดรัฐธรรมนูญวันนี้นายกรัฐมนตรีตอบคำถามเรื่องนี้ครับยืนยันมั่นใจว่าที่ทำมาไม่ขัดรัฐธรรมนูญแล้วมีการรับฟังความเห็นเบื้องต้นมาแล้วแล้วก็ย้ำว่าอยากที่จะให้ดูที่เจตนารมณ์ว่าต้องการทำอะไรสร้างการเปลี่ยนแปลงยังไงในวันนี้ครับ
มันไม่ขัดหรอกครับนะผมก็ได้ปรึกษาทางฝ่ายกฎหมายมาตลอดนั่นแหละ ในการทำกฎหมายทุกกฎหมายเนี่ยนะเขามีการรับฟังความเห็นมาโดยตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นสนชอะไรต่างๆเขาก็ไปไปเปิดเวทีข้างล่างตั้งแต่เริ่มเริ่มร่างมาแล้ว นั่นฟังมาแล้วนะชั้นหนึ่งนะพอถึงเวลาตรงนี้พอมาทำข้างบนตรงนี้เขาก็เปิดเข้าไปในเว็บไซต์ใน YouTube ในสื่อมันก็เป็นการรับฟังความเห็นด้วยอยู่แล้วก็มีคนตอบโต้มันจะมากจะน้อย ผมถามว่าวันนี้เรื่องเหล่านี้มีคนสนใจมากน้อยเพียงไหนก็มีแต่ ใครล่ะนักการเมืองมีแต่ต่างๆที่มาคอย พูดจาให้มันมีปัญหาทุกเรื่องไป เพราะเขาไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไปมองประเด็นนั้นด้วย เขาอาจจะหวังดีหรือหวังไม่ดีผมก็ไม่รู้เจตนารมณ์ นะแต่ที่ผ่านมาอยากไปย้อนกลับไปดูที่ก่อนหน้าที่รัฐบาลนี้เข้ามาแล้วทำแบบนี้มันมีการสร้างความรับรู้สร้างรับฟังความเห็นมากกว่ารัฐบาลก่อนๆหรือเปล่า
นี่นะฮะก็ยากแท้อย่างถึงว่านักการเมืองที่ออกมาความเห็นต้องการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเจตนาดีหรือเปล่าก็อาจจะมีทั้งสองแบบนายกยังตอบด้วยนะครับว่ากรณีนี้อย่าไปเอาเหตุการณ์ในอดีตมาไล่ล่าเอากับรัฐบาลปัจจุบันยืนยันว่าที่ทำในวันนี้ก็เพื่อปฏิรูปแล้วเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าเกิดกฎหมายเก่าก็ไม่เอากฎหมายใหม่ก็ต่อต้าน
อย่าเอาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีตมาไล่ล่าวันนี้กับรัฐบาลนี้นะซึ่งผมผมก็คงจะต้องทำเข้าใจนะผมไม่บังคับใครไม่ได้มากนักอะถึงแม้ว่าอย่างที่บอกแล้วบังคับได้แต่ผมไม่บังคับ แต่ก็ต้องรับฟังกันบ้างบางทีไม่ฟังอะไรเลยแล้วก็ไปเอา ประเด็นทางการเมืองประเด็นก่อนๆหน้านี้มาโจมตีวันนี้ต้องไปเทียบที่วันก่อนได้ทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นั่นแหละคือสิ่งที่ดีๆที่มันเกิดขึ้นเราต้องไปรูปทางความคิด ไปรูป การปฏิบัติในรูปแบบใหม่ๆไม่ใช่เอากฎหมายเดิมทุกอันมากฎหมายใหม่ก็ทำไม่ได้กฎหมายเก่าก็ไม่ยอมรับ อ่าแล้วจะอยู่กันยังไง นะ เพราะฉะนั้นก็ยื่นศาลก็ยื่นไปนะจะขัดไม่ขัดผมก็ไม่รู้เรื่องของศาลผมไม่ไปละเมิดศาล
วันนี้ก็ดาหน้ากันออกมายืนยันว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญนะครับคุณดิษทัศน์โหตกิจเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ยืนยันเช่นกันนะครับกรณีที่คุณเรืองไกรไปยื่นเนี่ยยืนยันว่าร่างพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็พรบแผนขั้นตอนการปฏิรูปประเทศไม่ขัดครับเพราะว่าทำกันมาตั้งแต่ยุคตั้งแต่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปแล้วก็มีการรับฟังความเห็นกันมาเป็นลำดับนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้นะครับก็เป็นทางฝ่ายนักการเมืองบ้างนะครับนักการเมืองนี่ก็ติ่งโฆษกพรรคชาติพัฒนาคุณชลิตรัตน์จันทรุเบกษาก็บอกว่าการจัดทำพรบยุทธศาสตร์ชาติเป็นเรื่องดีที่จะมีการดำเนินการนะครับแต่ก่อนจะถูกประกาศต้องมีการมีส่วนร่วมในการรับฟังความเห็นของประชาชนและได้รับการยอมรับจากประชาชนด้วยคุณวิรัตกัลยาศิริครับหัวหน้าทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ ก็พูดถึงกรณีนี้เช่นกันนะครับคุณวิรัตบอกว่าควรที่จะมีการเปิดเวทีรับฟังความเห็นกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติเหมือนกับเวลาที่จะแก้กฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติควรจะมีเวทีแบบนั้นนะครับมุมของคุณวิรัตส่วนอีกกฎหมายฉบับหนึ่งครับนอกจากพรบยุทธศาสตร์ชาติก็คือกฎหมายประกอบเรื่องกกต.
ล่าสุดนะครับประเด็นเรื่องกกตนี้ก็มีความคืบหน้ามีการตั้งกรรมการแล้วก็มีชื่อมีเสียงออกมาแล้วว่ามีใครกันบ้างส่วนกฎหมายพรรคการเมืองครับกฎหมายพรรคการเมืองเรื่องประเด็น primary vote ล่าสุดคุณสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการกกตก็ออกมาตอบโต้อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นะครับที่บอกว่ากกตเนี่ยมีใบสั่งหรือเปล่าเรื่องนี้คุณสมชัยก็ยืนยันไม่มีใบสั่งแล้วยืนยันว่ากกตเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยคงไม่ได้อยากให้มี primary vote เพราะมันจะเพิ่มขั้นตอนความยุ่งยากในการทำความเข้าใจแต่ที่ยืนยันว่าสามารถดำเนินการได้เนี่ยพร้อมรับปฏิบัติก็ยืนยันไปตามนั้นจริงๆว่าเขียนขึ้นมากกตก็ดำเนินการได้ไม่มีปัญหาครับวันนี้เพื่อไทยครับคุณชูศักดิ์ศิรินิลประธานคณะทำงานด้านกฎหมายวันนี้เพื่อไทยทำหนังสือในนามของพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ ไม่เห็นด้วยกับ primary vote ระบบการคัดเลือกผู้สมัครขั้นต้นโดยระบุว่ามันจะมีปัญหาหลายประการนะครับยืนยันว่าไม่เห็นด้วยเลยกับเรื่องนี้ ส่วนอีกหนึ่งความเห็นที่ปรากฏออกมานะครับ คุณสามารถแก้วมีชัยอดีตสสเพื่อไทยก็ยืนยันว่า primary vote เนี่ยจะมีปัญหาในทางปฏิบัติพรรคเล็กไม่สามารถมีสาขามีสมาชิกในแต่ละสาขามากพอไม่เหมาะกับประเทศไทยสำหรับระบบนี้คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสอดีตสสประชาธิปัตย์ บอกว่า primary vote คงไม่สามารถที่จะป้องกันนายทุนเข้ามามีบทบาทได้จริงหรอก ไม่ว่าจะมีหรือไม่มี primary vote นายทุนก็มีบทบาทได้เหมือนเดิม ยังสามารถส่งผู้สมัครที่เป็นตัวแทนของตนเองหรือนอมินีเข้ามาได้นี่คือมุมของคุณนิพิฏฐ์ คุณหมอเจตศิรธรานนท์ครับวันนี้โฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการ สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือวิปสนชนะครับได้ให้ความเห็นส่วนตัวว่า กรณีเรื่อง primary vote เนี่ยนะถ้าเกิด ใช้ในการเลือกตั้งครั้งที่จะมาถึงเลยเนี่ยในทางปฏิบัติอาจไม่ทันเวลารอดูว่าจะแก้ปัญหายังไงความเห็นส่วนตัวควรเขียนบทเฉพาะกาลให้ primary vote เนี่ยไปใช้ในการเลือกตั้งครั้งถัดไป ไม่ใช่การเลือกตั้งครั้งที่จะมาถึงนี้ นี่คือมุมของหมอเจตโพล่งออกมาล่าสุดนะครับคุณหมอเจตศิรธรานนท์วันนี้ยังเปิดเผยได้ว่าวันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายนนี้สนชจะตั้งกรรมาธิการสามฝ่ายประเด็นเรื่องกฎหมายกกตที่บอกว่ามีชื่อมาหมดแล้วนะครับตอนนี้ในส่วนของสนชเนี่ยมีชื่อแล้วห้าคน นำโดยสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยท่านรองประธานสนช คุณสมชายแสวงการคุณตวงอันทชัยพลเอกสุภวุฒิอุตมะแล้วก็คุณหมอเจตเองห้าคนครับก็จะร่วมกับตัวแทนของกรรมาธิการของกรทกรรมการร่างรัฐธรรมนูญห้าคนแล้วก็ประธานกกตอีกหนึ่งคนเป็นกรรมการร่วมเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องกกตส่วนกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องพรรคการเมืองเรื่อง primary vote เนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าจะมีการตั้งกรรมการร่วมกันหรือไม่นะครับอ่า
ค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ กลับมาเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายด้วยเรื่องนี้คงจำกันได้เหตุเกิดที่เชียงใหม่เมื่อนักศึกษาสาวคนหนึ่งดื่มเหล้าจนถึงเช้า แล้วขับรถพุ่งชนคนที่ออกมาปั่นจักรยานมีบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษให้จำคุกสี่ปีศาลอุทธรณ์วันนี้ยืนตามศาลชั้นต้นแต่ว่าให้จ่ายเงินทางแพ่งด้วยสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจค่ะ
อืม